ทางไทยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีจากทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมือนี่ก็ได้ยินดีเข่าสู่สองซาบุผาแซ่แนวนะมือนี้นนทรนได้มาถ่ายคลิปคนเดียวนะเพราะว่าซาบุผาเพ่งเหตุคลิปลายไม่ได้นนทพลเลยมาเข่าคลิปคนเดียวนะมือนี้นนทรฝกับซิมเหตุคลิปรีแอคชั่นเนาะเกี่ยวกับไม่เถาคนหนึ่งเนาะซ้าเหตุที่เหตุคลิปรีแอคชั่นนี่เพราะว่า,ายังห้แไม่เถ่าได้ความสวยเหลือจากพีเอฟซีเนาะ ถ่ายแบบผู้ใด PFC คนใดอยากเบ่งคลิปเต็มกันนอนละวฝนสิแปะลิงไว้ข้างใต้เนาะก็สามารถเข้าไปเบ่งได้เนาะเอาเป็นว่าเผื่อเป็นการเสียเวลาไปหาชมคลิปกันเลยไปกันเลยเ้ยลูกออกไปใกล้ๆอย่งนี้กีนนี่เอาไปแล้งกินมาแล้วแทกกานใช่รึไม่ต้ในตู้ว่าไมสาบเลยลูก คนบริญินนคับนนั่อยู่จะกปีละบาทละคนนัอยู่จะกปีละบาละดินแปดชิบอสแปดชิปบริญินเลยเนาะชานชานยังบงปใหญ่บ้าปะใหญ่ชานชานยังไงใช่นั่นหกแจ้งบริญินบริญินเลยบอใช่ไหม เิยังเลยพ่อพี่น้องเลยชทาอมานทหารเรามกหนัไม่รอแงจักแบ่งให้ลูกเบิดู้เแล้วโอ้สามสิบสมบ่เด้ยย่งเม่อมาอยุ่ที่น้องน้ำนี่เลยอบก็ส่งคือการเนาะพ่อพน้อส่งโทรต่ออีก เห็นยังขั่วขั่วเขาใหม่ปะเขาใหม่ปะขั่วลูกขั่วไว้แก่เออขั่วเนาะเห็ดเขาใหม่ใช่ะเขาใหม่เนาะบ่าจิลัดขั้วด้นหรือว่าเนาะจนเหลืองหมด เสียบดังนะผัวเนาะกลิ่นมันแหงเลยะโขหมดแลจโนาจปีเลยบ่าแหลกบ่ไม่ให่จปีเลยเจ้าโอ้ยิิแปดิแล้วก็บจักแล้วแม่ก็บจักคือกันจนหดจี๊ดจนหมดจี๊ดเอาเมืองหนึ่งของสารสีเ้าคิดแปดประมาณนี้แหละแปดสิพูแหละแต่บาเว่าน้ำพึ่นเพิ่ยัง แกเอยังจักเล่มบ่บ่มีบ่มีจักเลลองยิ้มงเด้อแม่ลองยิ้มกบ่มีูีทางามาแลเนาะพี่ตามบ่ออกนี่นะเต็มบ่อ๋อยิ้มงยิ้มเเด้อพี่น้องป็นี่งกันเอา2แว2เล่มบ่เออยัง2 2บ่เป็นมรดกเออบกินข้าวเด้อครับเอากินข้าวก็กินคือเฮานบ่นข้าวเหนียวบ่ยได้ข้าวเหนียวเละ กัยำได้กับได้รสชาติล้วูกอย่าเรากินกินเป็นแบบกระเปียกเขาคงนี่หม้อด้วยยันยันเราเอาเขาไปต้มต้มใส่ชีสมันยังกินหม้ยกินบ่ได้เบิองว่ามีอยังในมือฮนอันนี้ตำมาเขี้ยวเทาจับได้บ่เนี่ยได้เออลองสิลองบ่ซื้อชิลองอันนี้แแหละมีอยังหนึ่เห็ุอะไได้หนิท้องเหลืองที่เนี่ยทองเหลืองแบบจะเป็นอีบ่ แบบนั้นเลยลูกเบิ่งเด้ทุกคนเลยแบบนี้บ่แม่บ่นี่แม่แล้วแม่นี่แล้ลูกแม่ตามเพ็้นนยังี่ตาเขียวมาโ่แขวมีตามเขียวเอาเได้มวมีแขวนนลูกแขวมีแขวมาได้ไหได้อะไรตามเขียวด้แหลกบ่นี่เขาตามยู่แลวบ่แหลกก็ลกก็ตาเนยนะละลูกโอ้ยี่น้องตาบุเป็นดอกให้แม่ไปตามเบิ่งนะเห็นใ้เบิ่งดู กะต้มคือลูกต้มคือกันนั่นแหละนี่ต้มนี่นี่เนาะนี่นี่เลมๆนี่นาะเล็กเนาะโอ้ยตะกี้มันยาีวนี่ลูกไปงัดรดแล้วมันหักอ๋อไปงัดรถครูอะไรแป้งรถเนาะโอ้ยเด็กน้อยว้าวอืมมือตูขึ้นขึ้นดั้งเดิมมันจะหนีบ่บ้านนี่ตั้งแต่เกิดบอดูว่านายมาบ้านแม่ดมแขกครูครูมันเท่าเชิญครูครูคนเท่าครูมันเท่าดูว่าครูเท่าเลยเด้เนาะ บัเกิดแม่บอกอันใดก็ลาวเฮาด่สาวลาวลาวไทยบอกบตรงคำูนีสภาพแข็งแหง้งไม่ใหญ่นาะเออูเป็ยังดีูดีลูกแต่แขวหายไปเนาะเออวิทางนเอพอใหญ่แ่ขวร้ายมัน่วแต่หูหายก่อนเออหัหายไปเป็นเหลกว่าเจ้าไหนเนาะได้เลยที่ได้เลยเค่ะ จะได้เขี่ยวเขี่ยวหรือยำอมอมอมเขาเนาะอมแล้วพี่น้องร้องด้วยพี่น้องอมแล้วกับพิบ่ปูนกัดปากกินอิ่มแล้วกับพิบกืนกินนามมคมมเยล่นี่ยขมกันบคกอเดี๋ยไปได้ครับอ๋อเมตุอันนี้ร้านบริลูกล้านแล้วเนาะ ลูกกูเช้าแม่มันไปจ้ะแม่มันไปกรุงเทพโอ้ไปหาเงินหาคันเนาะยังมือเขาหงเวียนบ่ไนข้าวอยู่บอไปจ้ะปอนหนึ่งวัหนึ่งเนาะชื่อยังนั่งละนั่งเนตรนั่งนี่บ่คเนตรเน็ดเนตรเนี่บ่แม่ละลูกอยู่บ่อยังไรนั่งละบ่บอกแม่ลูก อยู่ป้อยังเลยเจ้าอายคนดูบากคนดูเงือนขึ้นแล้วบ้านี่อายู่ป้อยังเลยห้องอันนู้นบ้านบ่จะได้เงินซื้อขนมบ่ไอ้เอาให้นี่ฮะเ้าเอาเงินให้ซื้อขนมมาจะได้เงินซื้อขนมบ่ละพ้อแม่ไปกุงเศลหัก็ไปวงชื่อนี่เก่าก็อยู่บ้านอยู่เนี่ยเผลนอายเลยเนาะอายเลยเพิ่นอายอายม่ต้องหละปีนหนามาดูปีนหนาอห้เยถามตัวนี้ไง ใจ่ใจป๊จี้ใ่าหงา่เอือเนี่ยนอเมื่อกี้ยังว่าไอ้บ่ดทามล่อเป่บหลดนอเ่ชีว่าว่าสีบุเกยวมาถามน้องน้องาเลมื่อได้เงินเทไรไป่งเฮียนพอดิชื่อขนมหมมี่มาองละฮะมมี่อ่าก็แขนอั่นยัผบ่อนแ่อะอจับได้บ่อนี่ะ

อาขนมือแม่ขนมือแม่กันเจ้าเออเออเนาะอันนีวได้เงินสี่ขนมเลยไปบ้องเฮียนมืออื่นตอนนี้แล้วเขาเฮียนหลามใหญเฮียนได้มืออื่นเนาะเฮียนแล้วมืออื่นใกล้บ้องเฮียนพันยูนะบลับปุ๊บบลีนไก่อย่างอย่างอย่างทานขนมอะไรวินโรธีบ่บ่บ่นั่นแหละไปเฮียนเห็นอะไรไปย่างไปบ่เรื่องอะไรอย่างไปไปกระไพไปกระหมูหรือไปผู้เดียว <ồi. S 2> ไปกับเอื้อยเอื้อยไปใชจ้ะเี่ยนี้ไปรินไปรินออโอ้ยไอ้เาเอือยแล้วมาตงเฮียนเห็นยังมาเดียวหนึ่งเข่าบ่หนึ่งข่าหลังถวยบ่อนาะฮะหลังเป็นแล้วบ่หลังถวยโมเป็นช้ำโมเป็นเป็น เป็นผู้หญิงต้องเฮียนลลางถวยลลางบวงนั่นอหละอยู่เฮ็ดกินเออเห็นว่าเมตู้เพนก็เท่าเลยได้เพนก็ได้เจ้าและจะได้เรียงพินบ้านหนึ่งเข้าก็สินอย่างหนึ่งไ่ได้นาอย่อหดเข่าไม่ได้เมตเพนบริกินบ่กกะเพรบ่เขียวแตมากกินแตมากเนี่ยเาเอิญน่ยกระตายว่ากระชากอะเ่ยเออเอามาิ่งไหนม่ใหญ่ เงินกระเีเอาเงินือก่กระตามันมียังไงป้ามีแต่เงินบ่จิลาดเต็มเลย้อเงินขาดไหน่อยจีบเขามัดไว้ไปหน่อยกไม่ญงคือสิเตโดนเลยเนาะบนนี้บนนี้มียังไงเนี่ยว้าขอจับเด้อมีวีด้วยพี่น้องเนาะมียังจะดมนั่นมีโรศัพท์อีกหพี่น้องเลยเด้อยังเป็นรุ่นกดปุ่มอยู่เนาะบอิล กระตาผู้เฒ่าเนาะกระตาเม่ตุเหมืนก็มีชำนี้นะพ่อพี่น้องเลยมีแต่เครื่องยังยาดมยางยังประเด็นแหละเนาะยาดมแล้วลูกผากแมวดมบัดเวลาไปเมื่อยเนาะมาดมพอดีเด็กมหมกเป็นวิญหรือว่าแหน่ในเรื่องไหนบริการใช้เดี๋ยวตะกี้ก็ตายอยู่แล้วมันตายดมดได้โดยโดยโดะพ่อแม่เฮือนเพื้นกันนี้นี่เดี๋ยวพื้นเนาะไปหามาแล้วเนาะนี่เนาะพื้นเนาะ มีพวกอะไรพี <rôle à> ่น <ici S 1> ้องเพื่อนเลยอือยังเป็นอ่าเป็นเพื่อนที่เก่าแก่เนาะวสิร์ษะเนาะเป็นเก่าแก่เพื่อนโบราณด้วยพี่น้องเลยหมู่บ้านของพี่น้องเลย อ๋อไม่พี่น้องคักเลยรผมเป็นเห็ดเป็นเอาใบอันนะ่ะเล็กที่ว่าอยู่ในพัดลมนะว่าไม่พี่น้องเลยเป็นเห็ดไอเดียเป็นมาเห็ดอันนี้เห็ดแนวย่างปลาแลนวตากแดดนะแมวยังเข่ากระได้แล้วไหมพี่น้องเออสวนเปิดหนิ่ระนาะออคักคักคักว่าไม่พี่น้องการที่จบไปแล้วเนาะคลิปจากซองบะเลยเคยลาเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยพี่เอฟซีเนาะมอนนี่นอร์นัฟฟ์ก็สิได้ดขอตัวลาไปสำนีเนาะนอรพลก็ต้องขอขอบคุณพี่เอฟซีที่เบิ่งตัวจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เผื่อเป็นงกำลังใจให้นอรพลที่คลิปต่อไปเนาะมอนนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย